รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่
สนับสนุนโดย สายดื่มต้องมี ซี พี โบโลน่าพริก ลองเลย
สวัสดีครับผมกุลกิติคุณตันสุหัสทุกท่านอยู่กับผมในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงคุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอตอนนี้ผมอยู่ที่ ซี ที รามอินทราหนึ่งเพื่อมาตามหาคุณแม่ขาพิการท่านหนึ่งที่ส่งเรื่องราวของตัวเองมายังรายการของเราอยากให้เราเข้ามาช่วยเหลือครอบครัวครับเพราะคุณแม่ท่านนี้เนี่ยอาศัยอยู่กับลูกๆเพียงสามคนครับคุณแม่เนี่ยยึดอาชีพขายน้ำพริกรายได้จากการขายน้ำพริกเนี่ยกำไรแค่กระปุกละ สองถึงสาม บาทเองนะครับเรียกว่าแทบจะไม่พอใช้เลยครับโชคดีนะฮะที่มีคนรู้จักเนี่ยแบ่งลอตเตอรี่มาให้ช่วยขายก็พอมีรายได้มาเสริมบ้างอีกนิดหน่อยครับวันนี้มาติดตามเรื่องราวของแม่ค้าน้ำพริกคุณนภาบุญยะวัยห้าสิบปีท่านนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ห้องแม่ปูหรือเปล่าครับ
สวัสดีค่ะ
อ๋อแม่ปูใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเข้ามาข้างในก่อนนะคะเข้ามาก่อนค่ะค่ะ
สวัสดีครับ เดี๋ยว ขอเข้าไปข้างในหน่อยนะครับ สวัสดีคุณปูอีกครั้งนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกว่าแม่ปูนะครับ
ได้ค่ะ
แม่ปูครับเมื่อกี้ทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ เมื่อกี้แม่กำลังคั่วพริกอยู่ค่ะ เพื่อจะเตรียมทำน้ำพริกในรอบต่อไปค่ะ
แล้วเนี่ยเหรอฮะหน้าผมนี่
ตรงนี้เออแม่เตรียมไว้เพื่อจะทำเป็นน้ำพริกนรกกุ้งค่ะ ส่วนผสมค่ะ
จริงๆแล้วมีหลายอย่างหลายน้ำพริกเลย
ก็จะมีเป็นนรกกุ้งนะคะ
น้ำพริกนรกกุ้งนี่เผ็ดไหมครับ
แม่จะทำเป็นรสชาติกลางๆค่ะ ไม่ให้เผ็ดมาก ปรุงเองเราก็สามารถที่จะยั้งมือได้ นรกปลา ปลาร้าบองผัดแห้งค่ะ แล้วก็เป็นพริกเผากุ้ง
สี่อย่างนี่นะฮะมีสี่อย่างใช่ไหมครับทานกับข้าวสวยร้อนๆ
ค่ะ เป็นผักแช่เย็นกรอบๆก็อร่อยค่ะแค่นั้นก็ได้แล้วค่ะ
ผักชีกรอบๆกินก็ได้ แค่คิดก็อร่อยแล้วแม่ปูครับแม่ปูขายกระปุกละเท่าไหร่ครับเนี่ย
กระปุกละยี่สิบบาทค่ะ
ว่ายี่สิบบาทนี่ถือว่าถูก
ถือว่าถูกค่ะ เพราะว่าแม่ทำไม่ได้เน้นว่าจะได้กำไรเยอะ
กระปุกหนึ่งได้กำไรเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตีแล้วประมาณสามบาทอะค่ะต่อกระปุก
ทำไมถึงขายถูกขนาดนี้นะครับ
เศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เราได้แบ่งปันด้วยเนาะ หลายๆคนเขา มีกำลังทรัพย์น้อยก็ซื้อไปกินสักกระปุกนึงก็โรยข้าวได้แล้ว
ไม่ขึ้นราคาสักนิดหนึ่งสมมติยี่สิบห้าบาทนี้ได้ไหมฮะ
คนเขาเคยซื้อในราคานี้มาแม่ก็ไม่กล้าขึ้นลูกค้าค่ะ ก็เลยขายในราคานี้ไป
ของต้นทุนเพิ่มไหมครับทุกวันนี้
ต้นทุนเพิ่มค่ะ วัตถุดิบขายเท่าเดิมค่ะ
กำไรเราก็ลดลง
ใช่ค่ะ คือเมื่อก่อนนี้เดิมทีอาจจะได้สักห้าบาทอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ากระปุกละห้าบาทตอนนี้เหลือ
ก็ลดลงมาสักหน่อยนึง
สองสามบาท
ค่ะ
ขายได้วันหนึ่งเนี่ยกี่กระปุกครับ
แล้วแต่บางครั้งก็ยี่สิบกระปุกบางครั้งก็สามสิบได้บ้างไม่ได้บ้างอาทิตย์หนึ่งแม่ก็ไม่ได้ออกทุกวันเพราะว่าสุขภาพร่างกายแม่มันไม่ได้อำนวยขนาดนั้นบางทีก็อาทิตย์หนึ่ง สามสี่ วัน
วันหนึ่งยี่สิบกระปุกได้กำไรกระปุกละสามบาทนะคูณยี่สิบเท่ากับหกสิบคือหนึ่งวันได้หกสิบแล้วอาทิตย์หนึ่งออกสักสามวันหก สามสิบแปด ร้อยแปดสิบบาทอาทิตย์หนึ่งได้ร้อยแปดสิบบาทเนี่ยเหรอครับ
เราพยายามจะทำอะไรก็ได้เพื่อให้เรามีรายได้กลับมาหรือมีเงินหมุนเวียนนะคะเพราะว่าการกินเราก็กินแบบให้พออยู่ในแต่ละวัน
อุ้ย อาทิตย์หนึ่งร้อยแปดสิบบาทมันจะอยู่ยังไงครับ
บางทีก็มีลูกค้าค่ะเมตตามาสั่งไปใส่โรงทานบ้างเอาไปทำบุญบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะเป็นร้อยกระปุกก็มีค่ะก็จะถัวเฉลี่ยกันไป
เขาสั่งไปอย่างทำบุญหรือลงทานอะไรอย่างเงี้ยเขาต้องสั่งเราล่วงหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอย่างเมื่อกี้ที่แม่ปูบอกว่ากินอยู่อย่างประหยัดนะครับกินยังไงครับ
เน้นไข่เป็นอาหารหลักของบ้านค่ะแล้วก็มีมาม่าติดบ้านไว้ให้น้องคนเล็กเขาบ้างอย่างเงี้ยค่ะตัวน้อยตัวแม่ก็มีน้ำพริกกินก็อยู่กันได้แล้ว
นี่คือ เมื่อกี้บอกว่าขายไม่หมดทุกวันเนี่ยมันต้องเหลือบ้างอยู่แล้วใช่ไหมครับถ้ามันเหลือเนี่ยเก็บได้นานแค่ไหนครับ
ค่ะ ก็ประมาณสองเดือนขึ้นไปเลยค่ะ
อ่า
ค่ะนอกตู้เย็นนะคะไม่ต้องแช่แต่ถ้าแช่ตู้เย็นนี่ก็คือทานจนกว่าจะหมดเลย
อืม เป็นปีเลยไหมครับ
ได้ค่ะอยู่ที่ลูกค้า
โอ้โห แต่ยังไงก็ไม่มีทางเก็บนานอยู่แล้วนับแป๊บเดียวก็หมดยิ่งอร่อยด้วยยิ่งหมดเร็วเลย
ค่ะ
น้ำพริกนรกกุ้งใช่ไหมครับที่พูดไปว่ากำลังจะทำนี่คือส่วนผสมของน้ำพริกนรกกุ้งมีอะไรบ้างครับตรงนี้
ใช่ค่ะ เดี๋ยวขอแม่เช็คนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นหอมเจียวค่ะ
หอมเจียว
ค่ะและอันนี้เป็น กระเทียมเจียวค่ะแล้วตัวนี้ก็เป็นกุ้งแห้ง
อ่า อ่า
ค่ะกุ้งแห้งคั่วค่ะแล้วก็อาบด
แห้ง นี่ก็พริกเนาะเห็นกันชัดๆอยู่แล้ว
อันนี้ก็จะเป็นพริกป่นค่ะ
เอ๊ะแม่ปูครับทำไมต้องเอาไปดมใกล้ๆขนาดนั้นนะครับ
คือแม่ปูมีปัญหาเรื่องสุขภาพอะค่ะแล้วก็ช่วงนี้สายตามันเริ่มจะไม่ค่อยโอเคแล้วมันจะเห็นอะไรไม่คมชัดภาพที่เห็นบางทีออกไปข้างนอกเขาทักเรียกเราไม่เห็นเขาก็มีค่ะมันมองเห็นไม่ชัดก็ต้องให้ลูกบอกว่าแม่ป้าทักนะอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้แหละค่ะระยะหลังนี้ที่สายตามันเริ่มแย่ลง
อ๋อ อ๋อผมก็สงสัย
เพราะว่าแม่เป็นเบาหวานด้วยเป็นความดันสูงด้วยอาจจะมีผลบ้าง
แล้วไปหาหมอบ้างหรือยังครับ
หมอเขาก็ว่าจะให้นัดตรวจตาค่ะก็ประมาณสองเดือนนะคะ
ทุกวันนี้ก็ต้องทนไปก่อนทำไปก่อน
ใช่ค่ะก็อาศัยด้วยว่าประสบการณ์ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่อาชีพเก่าเราเป็นแม่ครัวเราก็เคยชินอยู่กับวัตถุดิบอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะอย่างตอนหยิบเนี่ยเข้าใจได้ว่าดมได้แต่อย่างตอนผัดนะครับ
ใช้ความรู้สึกสัมผัสค่ะเช่นว่าถ้าเขากรอบได้ที่แล้วอะไรแล้วตะหลิวเราไปโดนเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าเขาเริ่มแข็งตัวแล้วอะไรอย่างงี้ค่ะ
เพราะถ้าอีกหน่อยเรามองไม่เห็นไปเลยเราคงทำไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะแม่ทำใจกับตัวเองอยู่ว่าสักวันแม่จะมองไม่เห็นจริงๆ
สมมุตินะครับสมมุติถ้าเกิดมันถึงวันนั้นขึ้นมาจะทำยังไง
ให้มันเป็นวันนั้นจริงๆเราก็ต้องอยู่เพื่อลูกอยู่ดีอะค่ะถ้ายังมีลมหายใจก็ต้องสู้เพื่อเขาไปก่อนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อให้พิการเพิ่มไปกว่านี้ก็ต้องต้องสู้ไป ลูกก็ไม่เหลือใคร
ครับ
ถ้าไม่มีเราอยู่เป็นเพื่อน
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท CP Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความ
ผมอยากจะเรียนรู้วิธีการทำสอนผมได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้เดี๋ยวแม่ปูจะทำให้ดูเนาะก็เดี๋ยวเราจะเอาส่วนผสมนะคะเป็นหอมเจียวกับกระเทียมเจียวนี่ลงไปปั่นค่ะ
อันดับแรก
ค่ะแล้วลองดูนะคะลองดูข้างใน
ได้แล้วเหรอครับ
ลองดูข้างในค่ะว่าเขาเห็นไหมคะบดลงไปหน่อยไหมหรือยัง
หดลงไปแล้วครับ
อ่าแล้วเราก็จะต้องเอาเทใส่ในนี้ค่ะ
อุ้ยแต่มันยังไม่ไม่ละเอียดเลยนะครับ
ไม่จะไม่ละเอียดยิบค่ะ
คือนี่เราก็กะจนชินมือแล้วเนาะว่าใส่อะไรเท่าไหร่
พริกบางครั้งก็เผ็ดมากเกินไปบางครั้งก็ ไม่เผ็ดเลยแต่ละเจ้าพริกก็ต้องดูอีกค่ะ
ทุกส่วนผสมนี่คือ ถ้ามันมีอะไรเปลี่ยนไปเราก็ต้องปรุงใหม่เปลี่ยนใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะเราต้องชิมจนกว่าจะได้รสที่เรากำหนดไว้ค่ะ
รสเดิมที่เราต้องการหนึ่งหนึ่งหม้อเนี่ยนะครับทำได้ประมาณกี่กระปุกครับ
ถ้าปริมาณครึ่งครึ่งเท่าเท่ากันรวมแล้วประมาณหนึ่งกิโลอะค่ะเราก็จะได้ประมาณยี่สิบกระปุก
หนึ่งกิโลได้ยี่สิบกระปุกยี่สิบกระปุกที่ว่ากันตอนต้นไปเนี่ยขายได้แค่หกสิบกำไรหกสิบบาทนะยี่สิบกระปุกต้องใช้เวลานานแค่ไหนครับ
ก็เราต้องเตรียมของวันหนึ่งค่ะแล้วก็อีกวันหนึ่งเราถึงจะมาทำการปรุงค่ะเพราะว่าในวันเดียวมันไม่เสร็จ
เตรียมหนึ่งวัน
ค่ะ
แล้วถึงจะได้ทำอีกหนึ่งวันเท่ากับสองวันแล้วได้ออกไปขายอย่างไม่ได้เลยได้น้อยมากหกสิบบาทเหนื่อยนะครับกว่าจะได้หกสิบบาทกว่าจะได้หนึ่งกระปุกใช้เวลาทั้งสองวัน
ค่ะ ต้องทำค่ะมันมันต้องสู้อะค่ะอะไรที่เราจะทำได้เพราะว่าด้วยสถานภาพเราแบบนี้เราไม่สามารถจะไปเดินทำอะไรได้แบบอย่างคนอื่นเขาอะไรที่เราทำได้ตอนนี้ที่เป็นเงินเป็นอะไรที่จะมาดูแลตัวเองกับลูกก็ต้องทำ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำพริกกตัญญูทำไมถึงชื่อน้ำพริกกตัญญูครับ
น้องฟุ๊กเป็นเด็กกตัญญูค่ะ ช่วยแม่
อ๋อ
ดูแลแม่ค้าขายทำทุกอย่าง
อืมเห็นน้องฟลุ๊กช่วยคุณแม่ก็เลยชื่อว่าน้ำพริกกตัญญู
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ช่วยแม่ฮะเพราะแม่เขาบอกว่าอ่าแม่จะทำน้ำพริกขายนะ ก็เลยเริ่มเออลองออกไปขายดูฮะเข็นแม่ฮะแม่เขาเริ่มแบบดูแลตัวเองไม่ได้แล้วต้องทำหน้าที่แบบเออมาเป็นเสาหลักแทนนิดหน่อยช่วยบางเรื่องอะไรอย่างนี้ ผมก็คอยช่วยแม่ ถ้าแม่หยิบไม่ทันก็คอยใส่ถุงแล้วก็เก็บเงินให้แม่ฮะ
โอเคครับน้ำพริกมีอยู่สี่อย่างน้ำพริกนรกกุ้งน้ำพริกปลาย่างอันนี้ปลาร้าบองแล้วก็สุดท้ายเป็นพริกเผากุ้ง
ค่ะ
สี่อย่างกระปุกละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับไม่แพงเลยครับเดี๋ยวพวกผมและทีมงานก็จะช่วยกันอุดหนุนด้วยเหมือนกันสั่งไปทำเป็นแบบว่าจัดเลี้ยงหรือสั่งไปงานอะไรก็ได้เนาะ
สั่งได้ค่ะแต่ต้องแจ้งล่วงหน้านิดนึง
ได้หมดเลย ครับ
ให้เวลาในการจัดเตรียม
บางทีก็แม่ฟุกก็เอาน้ำพริกมาฝากขายที่ร้านค้าข้างล่างนะคะคือเราต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วอะไรเล็กๆน้อยๆช่วยเหลือได้เห็นเขาลำบากแล้วคุณไม่รับเขาอันนี้ไม่ใช่นะช่วยเหลือกันขายได้คือขายได้เอาไปขายได้ก็อย่างเงี้ย
แม่ปูอยู่กับลูกๆแค่สามคนชีวิตเป็นยังไงมายังไงครับทำไมถึงเป็นแบบนี้ครับ
น้องฟุกเป็นลูกแม่ค่ะ ส่วนน้องมาวินก็เป็นลูกจากภรรยาอีกคนนึง ซึ่งตอนนี้แม่เขาเสียชีวิตไปนานแล้ว ตั้งแต่น้องสองขวบค่ะ แม่เอามาเลี้ยง พอแม่ประสบปัญหาชีวิตครอบครัวขึ้นมา จะทิ้งเขาก็ทิ้งไม่ได้แล้วอ่ะ ก็เลยต้องหอบหิ้วกันไปค่ะ เนี่ยสามชีวิต
ทำไมเหลือกันแค่สามคนแม่ลูกครับแล้วคุณพ่อของน้องไปไหนครับ
เอ่อ แม่กับพ่อของน้องก็แยกทางกัน เลยพาน้องๆไปอยู่ที่จังหวัดปราจีนนะคะ ไปทำงานแม่ครัว
อืม
เพราะว่าสายอาชีพแม่เป็นแม่ครัวมาอยู่แล้ว
พ่อไล่ออกจากบ้าน ให้ผมกับแม่ออกไปย้ายอยู่ที่อื่น แม่เขาไปเป็นแม่ครัวทำงานแบบว่าประมาณต้องออกแต่ตั้งแต่หกโมงเช้าอยู่ถึงสามทุ่ม ตอนนั้นผมก็ต้องหยุดเรียนปีนึงเพื่ออยู่ดูแลน้อง เพราะตอนนั้นน้องเขาพูดว่าแม่จ๋าอย่าทิ้งหนูไปเลย แล้วตอนนั้นแม่เขาเสียแล้วด้วย ผมก็เลยต้องหยุดเรียนปีนึงเพื่อดูแลน้องด้วยอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้ได้
ทำงานหนักอะค่ะ ไม่มีวันหยุดเลย ฝ่าเท้าแม่มันไม่ได้พัก มันก็ปวดบวมคิดว่าเรายืนนานเดินนานอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
ก็ไม่ได้สนใจตัวเอง สุดท้ายมันทนไม่ไหว เพราะว่ามันมีอาการปวดแสบปวดร้อน ไปหาหมอ เขาก็บอกแม่ว่าแม่เป็นหนองในโพรงเท้า แล้วก็วันรุ่งขึ้นจับผ่าตัด คิดอะไรไม่ออกค่ะ มืดมนไปหมด แต่ว่าหอบลูกทั้งสองคนไปนอนที่ใต้เตียงโรงพยาบาลด้วยกัน ตอนแรกเดิมทีก็คิดว่าจะตัดแค่นิ้วโป้งเท้านิ้วเดียว แต่หมอก็บอกว่าเอ็นมันลอยหมดแล้วเออมันต้องตัดทีละนิ้ว ถ้าหากว่ารักษาแบบนี้ ด้วยความที่ว่ายิ่งอยู่นานแม่ก็ยิ่งตรอมใจอะค่ะ ก็เลยถามคุณหมอไปว่าทำยังไงที่จะแบบตัดทีเดียวแล้วดีไปเลย หมอก็เลยบอกว่าต้องตัดใต้เข่า
โอ้โห
เพื่อที่ต้องทำขาเทียม เพราะว่าถ้าตัดแค่หัวนิ้วโป้งเท้าไป มันไม่สามารถทำขาเทียมได้
มันลามมาเรื่อยๆ
แล้วมันลามก็ต้องรักษาตัวไปเรื่อยๆ ก็ต้องอาจจะต้องอยู่โรงพยาบาลเป็นปีอะค่ะ ซึ่งแม่รู้สึกตัวว่าแม่ต้องรักษาตัวให้ไวให้หายเร็วที่สุดเพราะว่าลูกลำบากถ้าไม่มีเรา
ใครดูแลแม่ปูครับ
อยู่กันสามชีวิตแม่ลูกนี่แหละที่ดูแลแม่เช็ดตัวทำอะไรให้แม่ทั้งหมดก็คือน้องฟุก
ตอนนั้นน้องฟุกอายุเท่าไหร่ครับ
น้องฟุกประมาณสิบเอ็ดขวบค่ะตอนนั้น
น้องฟุกก็สู้เนาะ
ใช่ค่ะสงสารเขามาก
ตอนนั้นต้องดูแลแม่ตลอดเลยฮะทำทุกอย่างเช็ดตัวเอาข้าวให้แม่ดูแลน้องด้วยทำอะไรอีกหลายๆอย่างเลยครับ
เรียกว่ากำลังใจหลักที่ทำให้ฮึดสู้ขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งนี่คือน้องฟุกแล้วก็น้องมาวินเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องสู้ต้องแข็งแรงให้เร็วยังไงก็ต้องหายน้องก็เหนื่อยค่ะตัวเขายังเล็กไหนจะดูแลแม่กลางวันดูน้อง
อืม
น้องก็ซนมากกลัวน้องหายด้วยกลางคืนก็ต้องไหนเฝ้าไข้แม่ค่ะจนบางทีน้องฟุกเขาเป็นไข้ตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเพราะเขาเหนื่อยมาก
อืม
ทั้งกลางวันกลางคืนสงสารเขาค่ะเลยตัดสินใจว่ายังไงก็ต้องสู้เพื่อลูกต้องหายต้องไวค่ะเพราะว่าถ้ามัวแต่ช้าอยู่เงินในตัวก็ไม่มีแล้วอ่ะต้องสู้อะค่ะแล้วก็นึกน้อยใจตัวเองเหมือนกันที่มันแบบเราดูแลลูกได้ไม่ดีอะไรเงี้ยให้ลูกลำบาก ก็หลังจากนั้นก็แม่ก็มานั่งคิดว่าตัวเองอ่ะมีความสามารถอะไรที่จะทำให้ตัวเองมีรายได้เลี้ยงตัวและลูกก็ตัดสินใจทำน้ำพริกขายค่ะจนแม่ขายของไประยะหนึ่งน้ำพริกอะค่ะแล้วก็ก็มีพี่ที่รู้จักอยู่ที่ตลาดอะค่ะแกก็เมตตาแกขายลอตเตอรี่อยู่
ครับ อ๋อ
ก็เอาลอตเตอรี่มาให้แม่ขายอะค่ะ
นี่เลยใช่ไหมครับผมเห็นตั้งอยู่
ค่ะแล้วก็ แกก็ให้กำไรแม่ค่ะใบละสิบบาทแม่ก็คิดว่าอะไรที่ทำได้อะค่ะพอเป็นเงินเป็นรายได้เข้ามาเราก็ต้องทำเพื่อพี่เขาด้วยความเมตตาของเขานะคะเอามาให้แม่เขาเอามาให้แม่ขายก่อนแล้วแม่ก็
ทุกทุกรอบ
เก็บเงินค่ะแล้วก็เคลียร์เขา
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด
เสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป
เป็นยังไงบ้างครับการขายลอตเตอรี่
ก็แม่ก็จะมีลูกค้าอุดหนุนเพราะว่าแม่ไม่ได้เอามาเยอะค่ะประมาณร้อยสองร้อยใบขายหมดแล้วก็พอมีกำไร
สองร้อยใบ ก็อยู่ประมาณ สองพัน
ได้ค่ะแล้วก็เอามาไว้ใช้เป็นค่าใช้จ่ายในบ้านนี่แหละค่ะ
ค่าลูกไปโรงเรียนด้วยเนาะ
ถ้าเป็นตัวน้องฟุกเขาแทบไม่ค่อยไปกินข้าวกลางวันโรงเรียนค่ะเขาจะกลับมากินที่บ้านน้องมาวินน้องก็มีข้าวกลางวันอาหารกลางวันโรงเรียนค่ะ
ฟุกกตัญญูอยู่กับแม่ตลอดช่วยเหลือแม่ตลอดเวลาฟุกบางทีฟุกต้องหยุดเรียนก็ต้องเข็นไปก็ลำบากอยู่นะเห็นขายลอตเตอรี่มั่งขายน้ำพริกมั่งอ่าลูกไปขายคนเดียวก็มีทีแม่ก็ไปด้วยขายที่ตลาดนัดบ้านเราเนี่ยค่ะวัดไตเนี่ยค่ะ
แล้วเขาจะออกจากคอนโดช่วยเข็นรถเข็นลงจากตึกครับน้องเขาเข็นไม่ไหวครับกลัวมันจะลื่นนะครับก็ออกไปขายน้ำพริกมั่งขายลอตเตอรี่มั่งครับ
แล้วตอนนี้แม่ปูวางแผนอนาคตไว้ว่ายังไงบ้างครับ
แค่ว่าทุกวันนี้สอนน้องว่าให้พยายามพึ่งพาตัวเอง แม่พยายามสอนวิชาชีพให้เขา การทำอาหาร การดูแลตัวเองดูแลน้องค่ะ แล้วก็บอกเขาว่าถ้าไม่มีแม่หนูก็ต้องอยู่ให้ได้ เพราะตัวแม่ทุกวันนี้บางทีก็สามวันดีสี่วันป่วยค่ะ สุขภาพมันก็แย่ลงทุกวัน แม้แต่สายตามันก็เสื่อมลงทุกวัน แต่ตัวแม่เองก็หวังอยากให้เขาเรียนได้สูงที่สุด เท่าที่เขาจะทำได้
ครับ
เท่าที่เขาจะไปไหว สิ่งที่บอกกับน้องอยู่ทุกวันเลยค่ะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตา
สำหรับความเป็นนักสู้ของแม่ปูวันนี้นะครับที่ผมเห็นใจที่ว่าเด็ดมากๆยอมตัดเนื้อร้ายทิ้งไปเพื่อจะให้ชีวิตเนี่ยได้กลับมาทำงานได้ปกติให้เร็วที่สุดเพื่ออยากจะกลับมาดูแลครอบครัวกลับมาดูแลลูกๆถ้าเป็นผมหรือเป็นหลายๆคนเนี่ยคงไม่กล้าที่จะตัดขาทิ้งไปภายในทีเดียวแต่แม่ปูเนี่ยรีบอยากจะออกมาดูแลครอบครัวให้ได้และผมก็เชื่อครับว่ากำลังใจสำคัญที่ทำให้แม่ปูทำได้ขนาดนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าลูกๆทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นน้องฟุกหรือน้องมาวินโดยเฉพาะน้องฟุกเนี่ยเรียกว่าเป็นกำลังหลักของครอบครัวตอนนี้อีกคนนึงเลยที่จะช่วยแม่ปูได้นะครับและสำหรับนักสู้ที่สู้ชีวิตแบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ขอมอบเงินช่วยเหลือเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ หนึ่งหมื่น บาทแม่ปูจะเอาไปทำอะไรครับ
หนึ่งหมื่นนี้แม่ก็จะเก็บไว้เป็นทุนค่ะ ทำทุนในการค้าขายแล้วก็ไว้เป็นอุปกรณ์การเรียนเด็กๆค่ะ
และสำหรับท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากจะส่งกำลังใจอยากจะช่วยเหลือครอบครัวของแม่ปูนะครับสามารถส่งมาได้ที่เลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับเงินเล็กๆน้อยๆของคุณผู้ชมทุกคนเนี่ยสามารถช่วยเหลือครอบครัวนี้ได้นะครับแล้วก็ใครอยากจะอุดหนุนน้ำพริกสามารถโทรมาสั่งได้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้อยากให้ทุกคนช่วยเหลือครอบครัวนี้กันเยอะๆนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยเหลือกันแค่สามแม่ลูกนี้แล้วน้ำพริกกระปุกละยี่สิบบาทอยากจะให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้เยอะๆนะครับสำหรับนักสู้ที่สู้ชีวิตแบบนี้ครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้เราได้เจอกับนักสู้ที่สู้ชีวิตแบบนี้นะครับต้องขอบคุณ ซี พี และ CPRetailink ครับและสำหรับใครที่มีเรื่องราวของคนทำหากินสู้ชีวิตแล้วอยากบอกต่อนะครับเขียนเรื่องราวของคุณมาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ หรือเข้าไปเขียนเล่าเรื่องราวได้ที่เพจ Facebook ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox แล้วอย่าลืมบอกชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมขอฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อนะครับ จงเชื่อมั่นในสิ่งที่ตนเองคิด และใช้ชีวิตในสิ่งที่ตนเองเชื่อ ขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริต ขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคม ขอเพียงแค่เขียนมาครับ วันนี้ผมกุลกิติคุณตันสุหัส แม่ปู น้องฟลุก น้องมาวิน และรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ได้ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ผมรักแม่และน้องมากๆนะครับ ผมจะดูแลน้องให้ดีที่สุด แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ จิรวัฒน์ เขตกำ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
อายุเท่าไหร่ครับคุณป้าปีนี้
ห้าสิบห้าสิบห้าจ้ะ
ห้าสิบห้าดูยังสาวอยู่เลยผมขออนุญาตเรียกพี่วงได้ไหมพี่สาว
จ้ะ ได้
<laughs> วันนี้พี่สาวกำลังนั่งทำทอผ้าอยู่ ทำไมถึงมาทำผ้าพันคอหรือทำพวกทอผ้าพวกนี้ครับ
จังใดล่ะยายกับพิการมันไม่ผู้จ้างไปเฮ็ดงานอันอื่นบ่มีเงินใช้เฮาก็ต้องมาเฮ็ดอันเฮาเฮ็ดได้แหมจ้ะ
พิการเป็นอะไรยังไง
ก็เป็นขานี่ล่ะจ้ะ
ไม่มีแรงคือเป็นเป็นเป็นขาอ่อนแรงไปเลย
นั่นมันบ่มีแรง จ้ะ
แล้วผ้าพันคอกว่าจะทำเสร็จผืนหนึ่งนานไหม
มื้อหนึ่งได้แค่สองผืนจ้ะ
ต่อเดือนเนี่ยครับได้รายได้เท่าไหร่ยังไงอะครับ
เหลือทุนเหลือกำไรก็ได้สองพันห้าแต่ว่ามันบ่มีผู้สั่งทุกเดือน
คุณพี่อยู่กับ
ก็พี่ชายจ้ะ
ใครครับอยู่กับพี่ชายสองคน
พี่ชายเป็นใบเก็บของเก่าจ้ะก็ต้องสู้เพราะว่าอยู่นำกันสองคนเหนื่อย
แต่ก็ต้องสู้เนาะ
ก็สู้ บ่สู้ไผสิหาให้